สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้มีใจรักในการเลี้ยงวัวทุกท่านครับ วันนี้ Prasong farm ก็พาพี่น้องมาชมวัวฝูงของผมเองนะครับ พอดีมีพี่น้องหลายท่านนะครับ ทักมาสอบถามนะครับ อยากจะแบ่งปันสายพันธุ์นะครับ พี่น้องเคยเห็นผมลงคลิปไปหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ว่าผมยังไม่เคยเปิดแบ่งสายพันธุ์สักครั้งนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ว่ามาถ่ายแล้วก็เปิดแบ่งพันธุ์สายพันธุ์ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมยังมีปริมาณที่มันยังไม่เยอะนะครับ ก็อยู่ในช่วงคัดสายพันธุ์อยู่ แต่ว่าตอนนี้วัวมันมีค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ปีนี้เดี๋ยวมันจะออกมาอีกประมาณเป็น 20 ตัวนะครับ พื้นที่ในการเลี้ยงตอนหน้าแล้งมันก็จะไม่ไหวนะครับ ผมก็เลยถือโอกาสมาเปิดแบ่งสายพันธุ์ให้พี่น้องนะครับ มีพี่น้องถามมานะครับ ถามหาวัวสาวน้อยนะครับ วัวสาวน้อยวัวนาง วันนี้ก็จะเน้นถ่ายพวกวัวสาวน้อยพวกวัวนางให้พี่น้องนะครับ เผื่อพี่น้องเอาไปชำนะครับ ไปเลี้ยงต้อยรอก่อนนะครับ จะได้ลงทุนไม่เยอะนะครับ วันนี้ผมก็จะถ่ายภาพรวมๆให้พี่น้องดู บรรยากาศการปล่อยวัวออกมากินหญ้านะครับ ตอนก่อนที่จะปล่อยก็จะมีเทคนิคอยู่นิดนึงนะครับ แต่ว่ามันจะเปลืองเงินหน่อย เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ แมลงค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยมาเนี่ยเราไม่ได้ฉีดยามาเนี่ย เขาก็จะไม่ค่อยอยู่นะวัวก็จะไม่ค่อยตั้งใจกินหญ้าเขาจะเดินซูนป่าเข้าแต่ป่านะเพราะว่าแมลงอ่ะมันจะมาเกาะแถวหน้าเขาเขาจะหญ้ายาวๆหน่อย คือจะกินแล้วก็สะบัดเดินเข้าป่า ทีนี้พ่อผมแกเห็นอย่างนั้นแกก็เลยเอายาฉีดนะครับ ผมก็จะใช้เดลท็อก25 พลัสนะครับ บางครั้งถ้าซื้อเดลท็อก50 พลัสได้ผมก็ซื้อมานะครับ ประสิทธิภาพก็เหมือนกันครับ อยู่ที่การผสมความเข้มข้นมันเฉยๆครับ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ดีนะครับ ก็อยากจะแนะนำพี่น้องนะครับ ให้ใช้ตัวนี้นะครับ ฉีดพ่นก่อนที่เราปล่อยออกมาเลี้ยงนะครับ แต่ว่ามันก็จะเปลืองงบประมาณหน่อย แต่ว่ามันก็ช่วยเราได้ในที่ว่าคนเลี้ยงไม่เหนื่อยมากนะครับ เอาเดี๋ยวเรามาชมตัวแรกกันนะครับ ตัวนี้ตัวแรกความสูงประมาณ 125ถึง130 นะครับ เป็นวัวประมาณ 18 เดือนนะครับ ของผมมันจะเป็นวัวไล่ทุ่งนะครับ ช่วงที่มันปลดมันแล้งมันก็จะชะงักการเจริญเติบโตหน่อย ตัวนี้เขาเกิดจากแม่ที่มีความสูงประมาณ 130 นิดๆนะครับ แม่เขาเป็นวัวไทยนะครับ วัวไทยกลาง ส่วนพ่อเขาก็เป็นวัวประมาณ F3 นะครับ สูงประมาณ 160 กว่าๆเลยนะครับ สูง 160 กว่า เป็นวัวแดงโบ๊ทนะครับ โบ๊ทเข้ม จ่ายลูกค่อนข้างสวย ตัวนี้ก็ผมเปิดอยู่ที่ 13,500 นะครับ ตัวนี้ วัวสาวน้อยอายุประมาณ 18 เดือน ถ้าเต็มร่างนี่ ผมว่ามีไม่น่าต่ำกว่า 140 นะครับ ตัวนี้ถ้าเต็มร่างนะครับ เพราะว่า เขาค่อนข้างที่จะเจ้าเนื้อหน่อยครับ แม่เขาเป็นวัวสีเหลืองนะครับ ตัวนี้แม่เขาเป็นวัวสีเหลือง พ่อเขาเป็นวัวสีแดง พวกพี่เขาอาจจะสีจืดกว่าไอ้ตัวนี้นะครับ มันจะออกเหลืองๆนะครับ มีตัวนี้จะสีเข้มๆกว่าพี่เขาหน่อย ตัวนี้เปิดที่ 13,500 นะครับ ถ้าพี่น้องสนใจสายพันธุ์ที่กินหญ้าเก่งให้ลูกดีก็ติดต่อมาได้ครับผม ทุกตัวสามารถต่อรองได้นะครับ วันนี้ไอ้ตัวไหนที่มันสวยหน่อย ผมก็จะเปิดราคาแพงหน่อย แต่ว่าพี่น้องสามารถติดต่อสอบถามต่อรองได้ทุกตัวครับ มาดูเบอร์ที่ 2 ครับ เบอร์ที่ 2 ตัวนี้ผมเปิดที่ 23,500 นะครับ ตัวนี้ความสูงประมาณ 130 ครับประมาณนะครับ ประมาณ 130 ตัวนี้จะเป็นวัวกระดูกหมูครับ จะเป็นวัวทรงไม่สูงครับเป็นวัวทรงเตี้ยแต่ว่ากล้ามเนื้อเขาจะเยอะนะครับพวกนี้ก็จะมีติดโบ๊ทนะครับตัวนี้ผมก็จะร้องราคาแพงหน่อยเพราะว่าถ้าพี่น้องสู้ราคาผมถึงแบ่งเพราะว่าตัวนี้มันวัวแบบนี้มันมีน้อยครับมันค่อนข้างหายากเพราะว่ามันเป็นวัวเจ้าเนื้อใจจริงก็อยากจะเก็บไว้พัฒนานะครับแต่ว่าผมก็กลัวว่าพี่น้องจะว่าผมเก็บตัวดีไว้ผมก็เลยถ่ายให้พี่น้องดูถ่ายให้พี่น้องชมถ้าพี่น้องชอบสู้ราคาก็ค่อยแบ่งปันกันไปนะครับแต่ทุกตัวสามารถต่อรองได้ครับผมอันนี้เบอร์2เนาะเบอร์2อายุประมาณ19เดือนครับตัวนี้จะเป็นวัวไม่สูงครับแม่เขาเนี่ยมีลูกมาแล้ว4ตัวนะครับตัวนี้เป็นตัวที่3ตัวเมียทุกตัวนะครับแม่เขากำลังท้องตัวที่5อยู่นะครับเป็นวัวไทยกลางๆนะครับเป็นวัว F1 ครับแม่เขา เดี๋ยวเรามาดูเบอร์3กันครับ เบอร์3ตัวนี้ความสูงประมาณ140ครับตัวนี้ผมเปิดไว้ที่21ครับตัวนี้ ต่อรองได้ทุกตัวครับเปิดไว้ที่21ความสูงประมาณ140แม่เขาเป็นวัวสูงประมาณ150บวกๆครับส่วนพ่อเขานี่คือในฝูงที่เปิดวันนี้คือพ่อเดียวกันทุกตัวครับผมพ่อเดียวกันทุกตัว ตัวนี้ พี่เขา2ตัวนี้เป็นแม่บล็อกนะครับคือจ่ายลูกมานี่คือแดงเข้มมากครับเดี๋ยวผมจะช่วงท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู หลานเขานะครับหลานเขาโตแล้วนะครับรุ่นเขานี่ครับเป็นพี่ตัวนี้นะครับหลาน วัวตัวนี้ก็เกือบประมาณเกือบ2 ปีครับสูสีครับผมจำไม่ได้นะครับต้องไปดูใบอีกทีนึงว่าเกิดวันที่เท่าไหร่นะครับตัวนี้เปิด21นะครับ เบอร์ที่3เดี๋ยวเรามาดูเบอร์ที่4นะครับ เบอร์ที่4เดี๋ยวพี่น้องรอแป๊บนึงนะครับอย่างไอ้พวกตัวสีขาวเนี่ยถ้ามันให้ลูกไม่ดีผมก็ไม่ได้เก็บไว้นะครับเพราะว่าผมจะเก็บไว้แต่ไอ้พวกวัวไอ้เทาโบสนะครับพวกวัวเทาโบสมันจะให้ลูกสีแดงนะครับแต่ตัวนี้ลูกโอ้โหแดงแป๊ดเลยครับ อันนี้เบอร์ที่4ครับเบอร์นี้ความสูงประมาณ140นิดๆครับเป็นพี่ของเบอร์ที่2นะครับตัวนี้แต่ตัวนี้มีตำหนิคือหูขาดนะครับด้านซ้ายขาดเพราะว่าหมามากัดนะครับตัวนี้อายุ2 ปีกว่านะครับตัวนี้ พอดีมันหมามากัดมันหูขาดแล้วก็อีกตัวหนึ่งตายนะครับ ก็ มันเลี้ยงอยู่แถวป่านะครับพอดี วัวมันอยู่ที่คอกนะครับมัดมันไว้นะครับไม่ได้มีตะข่ายทีนี้มันมากัดนะครับไอตัวนี้หูขาดแต่ว่าไม่ตายนะครับอีกตัวหนึ่งนั่นคือตายเลยนะครับเสียไป1ตัวนะครับ อันนี้คือเบอร์ที่4นะครับตัวนี้ เขาจะเป็นวัวที่มีกระดูกโครงสร้างค่อนข้างดีนะครับเป็นวัวไทยประมาณไทยใหญ่นะครับตอนนี้เพราะว่าเขาผ่านมาอีกชั้นหนึ่งแล้วแม่เขาเป็น F1 ครับพี่น้องลองเทียบดูครับวัวแต่ละตัวถึงจะเป็นพ่อแม่เดียวกันเนี่ย ลักษณะมันก็ไม่เหมือนกันนะครับบางตัวมันก็ไปพ่อบางตัวก็ไปแม่แต่ตัวนี้มันก็จะสูงกว่าอีเบอร์2นะครับตัวนี้ เบอร์ 4 ผ่านไปเนาะ เดี๋ยวมาดูเบอร์ที่ 5 นะครับ ตัวนี้เบอร์ที่ 5 ความสูงก็แตะๆ150ครับเป็นวัวสาววัวตัวนี้ผสมไปแล้วครับตัวนี้เปิดอยู่ที่ 30 ครับเพราะว่าเขาเป็นวัวเฟรมใหญ่ครับเนื้อหนังดีลำตัวดีนะครับตัวนี้ผสมไปแล้ว แม่เขาสูง155นะครับตัวนี้155บวกส่วนพ่อเขาก็ตัวเดียวกันทั้งหมดครับสูง160กว่าแม่เขาสีขาวนะครับตัวนี้เขาก็เลยไม่ได้ออกเป็นแดงนะครับเพราะว่าพ่อวัวผมนะถ้าแม่ตัวไหนที่เป็นเทาโบ๊ทจะออกแดงเข้มแม่ตัวไหนแดงก็คือจะให้ลูกแดงนะครับแต่ตัวนี้แม่เขาขาวครับเขาก็เลยจะออกมีสีพวกแดงๆปนหน้ามานะครับถ้าพี่น้องชอบวัวเฟรมใหญ่แต่ตัวนี้เหมาะครับเฟรมใหญ่ เดี๋ยวเราไปดูเบอร์ที่ 6 ครับ เบอร์ที่ 6 ตัวนี้เป็นน้องของเบอร์ 5 ครับตัวนี้ผมเปิดที่ 15,500 ครับตัวนี้เขาเป็นวัว ชะงักใหญ่นิดนึงครับเป็นวัวปีกว่าเหมือนกันครับเป็นวัวปีกว่าเพราะว่าตอนที่พรากนมครับเขาจะชะงักนิดนึงเขาก็เลยชะงักโต2ตัวนี้เขาจะเป็นวัวที่เกิดจากแม่เดียวกันครับพ่อแม่เดียวกัน ตัวนี้เปิด 15,500 ครับ ทุกตัวพี่น้องสามารถต่อรองได้นะครับถ้าพี่น้องทุนน้อยพี่น้องก็เอาวัวพวกชุดนี้นะไปชำไว้ไม่นานก็ได้ผสมนะครับเพราะว่าเงิน 30,000 มันก็ได้วัว2ตัวเนาะมันก็ได้ตัวเมียทั้งคู่แล้วก็ได้แม่บล็อกจากที่ผมคัดมาแล้วด้วยในเรื่องของไอ้พวกน้ำนมการจ่ายลูก เดี๋ยวเรามาดูเบอร์ที่ 7 นะครับถ้าจำไม่ผิดตัวนี้เป็นเบอร์ที่ 7 นะครับตัวนี้แม่เขาสูงประมาณ150นะครับตัวเขาเองนี่เขาสูงประมาณ100เกือบ140ครับ135ไปปลายๆครับตัวนี้เป็นวัวประมาณ19 เดือนครับตัวนี้อีกไม่นานก็ได้ผสมแล้วครับ นี่ครับพี่น้องดู ผิวพรรณครับเขาจะเป็นวัวที่ลักษณะค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าสีเขาไม่ดีนะครับตัวนี้ถ้าพี่น้องสนใจก็สามารถเปิดแบ่งได้ครับตัวนี้ผมเปิดสัก 17,500 ดีกว่าครับตัวนี้อ่ะ 17,500 ถ้าพี่น้องสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาครับต่อรองได้ ตัวนี้จะเป็นวัวลูกกระทบนะครับวัวลูกกระทบเนี่ยเขาจะจ่ายลูกค่อนข้างเนื้อหนังดีนะครับผมก็เลยเอามาพัฒนานะครับอันนี้ก็ผสมไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอตรวจท้องนะครับอันนี้ก็ปล่อยมากินหญ้านะครับเขาเพิ่งฟื้นตัวนะครับเดี๋ยวเรามาดูเบอร์ต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็น เบอร์ 8 ครับเบอร์ 8 ตัวนี้เขาอายุประมาณ 15 เดือนครับตัวนี้เป็นวัวที่กระดูกเนื้อหนังค่อนข้างดีนะครับเป็นวัวที่มี pigment ดีนะครับแม่เขาเป็นวัว F1 นะครับ แม่เขาเป็นวัว F1 สีแดงไอ้พวกที่วัวสีแดงผมเนี่ยเป็นวัวที่เกิดจากแม่แดงทั้งหมดนะครับ ตัวนี้อายุประมาณ 15 เดือนความสูงก็มี 130 ครับอย่างต่ำๆเนาะผมตีต่ำๆไว้ 130 ได้พี่น้องดูจากเข่านะครับเข่าก็เริ่มจะออกมาจิๆแล้วครับเป็นวัวที่ค่อนข้างเนื้อหนังดีครับมี pigment เส้นหลังดำนะครับพี่น้องดูครับ ข้อ ขาพวกขอบหูอวัยวะเพศเครื่องดำนะครับตัวนี้ผมเปิดไว้ที่22นะครับตัวนี้เป็นวัวสวยจะเก็บเป็นแม่บล็อกได้ครับพวกชุดนี้ผมก็จะเปิดราคาสูงหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าพี่น้องท่านใดก็ชอบก็ค่อยต่อรองเอานะครับ ชุดนี้ก็จ่ายลูกดีครับตัวนี้ชื่อน้องกุหลาบครับตัวนี้สีเขาจะแดงเข้มนะครับผ่านไป8เบอร์แล้วเนาะถ้าผมจำไม่ผิด ต่อไปเรามาดูเบอร์9ครับเบอร์9อันนี้เกิดจากแม่ลูกกระทบนะครับ เพราะว่าแม่เขานี่จะติดหูหน่อยหนึ่งครับเป็นวัวเฟรมใหญ่นะครับแต่ว่าเนื้อเยอะหนังหนาผมก็เลยเก็บไว้แม่หนึ่งตัวนี้อายุประมาณเข้า2 ปีนะครับตัวนี้เขาเพิ่งหายเจ็บตานะครับตาขวาเจ็บตาเพิ่งหายตัวนี้ผมเปิดอยู่ที่22นะครับตัวนี้พี่น้องสามารถต่อรองได้ทุกตัวครับเพราะว่าผมเปิด ราคาให้พี่น้องเผื่อต่อนะครับ ถ้าพี่น้องชอบก็ ค่อยมาต่อรองเอานะครับ แต่ถ้าไอ้ตัวนี้นี่ เป็นวัวโครงใหญ่เฟรมใหญ่ เขาจะเป็นสัตว์ถ้าเลี้ยงไล่ทุ่งนี่ก็ประมาณ2 ปีครึ่งนะครับอีกประมาณ ไม่เกินเมษาพวกนี้จะได้ผสมนะครับตัวนี้ ความสูงตอนนี้ก็อยู่ที่145น่าจะได้ครับตัวนี้ ก็เป็นวัวค่อนข้างโครงใหญ่ครับเนื้อยังมาไม่ค่อยเต็มครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดู ไอ้พวก วัวท้องนะครับเป็นตัวอย่างนะครับเนาะผมจะมีพวกแม่หัวโล้น อยู่2ตัวครับไอ้พวกที่ผมผสมเทียมไปนะครับ อันนี้ชุดนี้คือวัวที่ผมซื้อต่อน้องนะครับน้องไปซื้ออยู่ ลพบุรีนะครับไปซื้อฟาร์มใหญ่มาทีนี้ลูกของเขาอ่ะขายไปกำแพงเพชรนะครับเขาจ่ายลูกกับ kf68 นี่ก็คือเป็นวัว ค่อนข้างสวยนะครับเป็นวัวติดโบ๊ทดีนะครับสีแดงสีเข้มดีทีนี้ผมเห็นลูกเขาสวยผมก็เลยซื้อต่อน้องไว้นะครับ ส่วนตัวนี้ ผมใส่ ออกฟอร์ดไว้นะครับเขาเป็นลูก kf31 นะครับตอนนี้ท้องได้ ประมาณ6 เดือนนะเพราะว่าเขาสมวันที่26 มกรานะครับไอตัวนี้กับตัวที่แล้วหัวโล้นเมื่อกี้ผสมวันเดียวกันนะครับเพราะว่าผมทำฮอร์โมนไว้นะครับมันเป็นสัตว์พร้อมกันนะครับให้หมอมาผสม วัวที่ผมผสมเทียมนะส่วนมากผมผสมครั้งเดียวติดทุกตัวนะเพราะว่าผมเตรียมแม่พันธุ์ก่อนผสมนะครับ อันนี้ก็ ลูกตัวที่2ในท้องนะครับลูกตัวแรกสีแดงมากนะครับสีแดงเข้มผมก็เลยกล้าที่จะใส่ออกฟอร์ดนะครับเพราะว่าออกฟอร์ดกล้ามเนื้อดีแต่ว่าถ้าแม่ที่สีไม่เข้มบางทีลูกเขาจะสีไม่ค่อยดีนะครับส่วนตัวนี้ใส่ kf31 ไว้นะครับถ้าพี่น้องอยากได้แม่ท้อง อยากได้วัวที่พัฒนามาแล้วไปพัฒนาต่อก็แบ่งได้ครับแบ่งได้ทุกตัวถ้าราคาตรงกัน แต่พวกแม่ท้องเนี่ยจริงๆแล้วผมไม่ได้อยากแบ่งนะเพราะว่าผมอยากได้ลูกตัวเมียเขาไว้พัฒนาต่อนะครับก็ถ้าพี่น้องชอบก็ค่อยทักมาถามเอาดีกว่าครับพวกชุดนี้ อาจจะเป็นวัวสายลำพญากลางมาก็ได้ครับ เพราะว่ามันมาแถวลพบุรีนะครับ ผมไม่แน่ชัดนะครับ ก็บอกพี่น้องเท่าที่มีข้อมูลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมซื้อต่อน้องไว้2ตัว ตอนนู้นน้องซื้อมาตอนที่วัววิ่งวิ่งอ่ะราคาตัวละ60,000ครับ ซื้อแม่ลูกมา2แม่แม่ละ60,000อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ผสมวันที่6มกรานะครับ6มกรา ตอนนี้ก็6เดือนกว่าเข้า7เดือนครับ ตอนนี้6เดือนกว่าๆแล้ว ตัวนี้ใส่ kf31 ไปนะครับ ทุกตัวนะครับผสมครั้งเดียวติดทั้งหมดนะครับ ผมก็มีเทคนิคการเตรียมแม่พันธุ์นะครับ ถ้าท่านใด อยากผสมทีเดียวติด ท่านใดใช้แม่พันธุ์แพงๆเนี่ยก็เดี๋ยวผมบอกสูตรให้ได้ครับ เพราะว่าผมก็ผสมเทียมมาก็ตั้งแต่เลี้ยงวัวมาก็ผสมมาเยอะค่อนข้างเยอะนะครับ เริ่มตั้งแต่จากที่ไม่เป็นเลยก็ลองผิดลองถูกนะครับ ทุกวันนี้ก็ถึงขั้นทำฮอร์โมนเองนะครับ จับสัตว์ให้แม่จับสัตว์ทำฮอร์โมน ให้หมอมาผสมให้นะครับ ก็ มีความรู้ก็ จะแบ่งปันพี่น้องได้นะครับ พอจะแบ่งปันเท่าที่ผมศึกษาแล้วก็ทดลองมานะครับ เพราะว่าของผมเนี่ยผม ทดลองเกี่ยวกับวัวนี่ค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับยาบำรุง พวก การทำฮอร์โมนเนี่ยลองผิดลองถูกมา เพราะว่า วันข้างหน้าเนี่ยเราวางแผนไว้ว่าเราความฝันของแต่ละคนเนาะอาจจะอยากมีวัวเลือดร้อยเลือดสูงเนี่ยทีนี้ไอ้พวกวัวพวกนี้น้ำเชื้อมันจะแพง เพราะฉะนั้นไอ้ตอนนี้เรายังมีงานอยู่เราก็ทำงานทดลองไปไอ้ตัวซ้ายมือสีแดงนี่คือแม่หลักนะครับ ความสูง150กว่าแม่นี้จ่ายลูกดีมากครับ ลูกแต่ละตัวนี่ไม่ได้สวยนะครับ อันนี้คือหลานของแม่หลักนะครับนี่ครับ หลานของแม่หลักผม พี่น้องลองดูสีดิครับ ลองดูสีลองดูพิกเมนต์เนี่ยครับเป็นวัวกระดูกโครงสร้างเนื้อหนังดี ตัวนี้ถามว่าแบ่งได้ไหมแบ่งได้ทุกตัวครับ แต่ผมยังไม่เปิดราคาครับ ถ้าพี่น้องสนใจจริงๆก็ค่อยโทรมาคุยกันครับนี่ครับ มันอยู่ในฝูงอาจจะตัวผู้ผสมไปแล้วนะครับ ผมก็จะไม่ซีเรียสมากนะ ผมก็จะปล่อยมันอยากทับมันก็ทับกันไป ทีนี้พอลูกมันคลอดลูกมาเสร็จปุ๊บผมถึงจะจับสัตว์แล้วก็ผสมเทียมใหม่นะครับนี่ครับจะเป็นวัวที่มีพิกเมนต์นะครับ ตัวนี้2ปีกว่านะครับ ประมาณ2ปีไปปลายๆเกือบ3ปีนะครับ เพราะว่าพวกนี้อย่างต่ำๆ2ปีครึ่งครับมันถึงเป็นสัตว์ เพราะว่าเลี้ยงแบบไล่ทุ่งนะครับ นี่ครับวัวโครงใหญ่วัวเฟรมใหญ่สีสันค่อนข้างดี ตัวนี้ก็จะไปใส่พวก31ได้ครับ ใส่ช็อกโกแลตได้ครับ ถ้าอยากได้ลูกสีสันสวยๆนะครับนี่ครับแม่บล็อกอย่างดีเลยครับ ถ้าพี่น้องสนใจก็ ทักมาถามได้นะครับ อยากได้วัวแบบไหน อยากได้วัวยังไง ถ้าผมมีผมก็จะบอกให้นะครับ แต่ถ้าผมไม่มีผมก็จะแนะนำ ไปหามาให้พี่น้องได้ครับ อาจจะแนะนำได้ส่วนราคาพี่น้องก็คุยกันเอาเองนะครับ ผมไม่ได้ไปมีส่วนได้ส่วนเสียให้หรือว่าไม่ได้ไปมีบวกเพิ่มอะไรนะครับ ก็คือราคาก็ไปคุยกันเอง ส่วนของผมพี่น้องต่อรองได้ทุกตัวนะครับ ต่อรองได้ทุกตัว ก็คุยกันครับ เพราะว่ามันเป็นของเราเองเนาะถูกใจกันแบ่งปันกันได้ครับ มันไม่ได้มีต้นทุนในการที่เราไปซื้อมานี่ครับ มันก็จะเป็นวัว